คุณครับเข้าไม่ได้นะครับ
ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมนี่แหละเป็นพี่ชายของประธานบริษัทนี้
ขอโทษนะครับผมไม่ทราบจริงๆ
เฟิร์ส ไม่เป็นไร คุณไปทำงานของคุณเถอะ พี่ตั๊ดมาที่นี่มีเรื่องอะไรเหรอคะ
พี่ว่าจะมารบกวนจอยสักหน่อย ว่าจะมาขอยืมเงินนะ พอดีมีเรื่องต้องใช้เงินด่วน
พี่ตั๊ด คือว่า
ทำไม จะไม่ให้พี่ยืมเหรอ
พี่ตั๊ดครับ
ฝ้า พี่ไม่ได้คุยกับแก จอยพูดมาเลยดีกว่า ว่าจะให้พี่ยืมเงินไหม
พี่ตั๊ดจะยืมเท่าไหร่เหรอคะ
ก็ไม่มากหรอกนะ สักแสนห้าก็พอ
แสนห้าเลยเหรอพี่
ทำไม พวกแกไม่มีให้พี่ยืมเหรอ
พี่ตั๊ด พี่ไม่รู้เหรอ บริษัทของพวกเรากำลังลำบาก เงินตั้งแสนห้า พี่จะให้พวกเราไปหามาจากไหน
พี่ตั๊ดคะ ตอนนี้บริษัทเรากำลังลำบากจริงๆ ฉันให้พี่ยืมสักสามหมื่นก่อนได้ไหม
อะไรนะ สามหมื่น นี่แกเห็นพี่เป็นอะไรจอย พี่เป็นพี่ชายแกนะ พี่มาขอยืมไม่ได้มาขอฟรีๆ
ฉันรู้ค่ะ
แกทำหน้าอะไรแบบนั้น นี่แกคิดว่าที่พี่มาวันเนี้ย พี่จะมาสร้างความวุ่นวาย สร้างความลำบากใจพวกแกเหรอ ได้ ถ้าแกไม่ให้พี่ยืมก็ไม่เป็นไร นี่เป็นโฉนดที่ดิน ที่แกเคยให้พี่ไว้ไปลงทุนทำธุรกิจ แกเอาคืนไปเลย และต่อจากนี้ไปนะ แกกับพี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก เราสองคนต่างคนต่างอยู่
นี่เหรอพี่ชายที่แสนดีของคุณน่ะ คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าเขาทำอะไรกับเราบ้าง ต่อไป คุณไม่ต้องติดต่อพี่ชายของคุณอีกนะ
นี่แกคิดว่าที่พี่มาวันเนี้ย พี่จะมาสร้างความวุ่นวาย สร้างความลำบากใจให้พวกแกสองคนเหรอวะ ต่อจากนี้ไป แกกับพี่ก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรกันอีก จอยน้องรักของพี่ ถ้าพี่ไม่ใช้วิธีนี้ น้องคงไม่ยอมบอกพี่ว่าบริษัทน้องกำลังมีปัญหา พี่เป็นพี่ชายของน้องนะ และเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน บริษัทน้องกำลังมีปัญหา ทำไมน้องไม่ยอมบอกพี่เลย จะแบกปัญหาพวกนี้ไว้คนเดียวทำไม ในซองนี้มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาท เป็นเงินของพี่กับแม่รวมกัน เงินจำนวนนี้น่าจะทำให้บริษัทของน้องดีขึ้น และผ่านปัญหานี้ไปได้ แล้วถ้าไม่พอก็โทรมาบอกพี่นะ เดี๋ยวพี่จะช่วยหาวิธีเอง จอยจำไว้นะ ใครจะทอดทิ้งก็ไม่เป็นไร แต่พี่น้องจะไม่มีวันทอดทิ้งกัน เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันตลอดไป